วาระเฉลิมพระชนมาบรรจบ ขอน้อมนบบาทบงพระทรงศรี ถวายพระพรชัยมงคลด้วยภักดี มหาราชินีทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและพนักงานบริษัทลิเนียร์เคเบิลทีวีจำกัด
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง สิบเก้า แห่งนี้นะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับทางทีมข่าวของ LC cable ที วี ก็จะมีข่าวท้องถิ่นในรอบพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มาให้ท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามกันเช่นเคยครับวันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวของคณะแพทย์จากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ก็ได้ร่วมกับชาวบ้านนะครับช่วยเหลือหญิงสาววัย สามสิบเอ็ด ปีนะครับที่ป่วยเป็นโรคอ้วนซึ่งเธอนั้นก็มีน้ำหนักตัวกว่า สามร้อย กิโลกรัมครับ ที่ชุมชนฟ้าใหม่ย่านหลังตลาดประตูก้อมทางคณะแพทย์จากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่และชาวบ้านนะครับก็ได้นำร่างของหญิงสาวซึ่งป่วยเป็นโรคอ้วนหนักเกือบ สามร้อย กิโลกรัมนะครับทราบชื่อต่อมาคือนางสาวนกแก้วแสนสมปานอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับอยู่ภายในบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหนึ่งทับสาม ถนนสุริวงศ์ตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็ไม่สามารถลุกเดินหรือช่วยเหลือตัวเองได้นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ช่วยนำร่างของผู้ป่วยนั้นเดินทางไปรักษาตัวภายหลังจากอยู่กับสภาพปัญหาโรคอ้วนรุมเร้ามาหลายปีนะครับที่ผ่านมานะครับตอนที่สามารถลุกเดินได้นะครับตอนนั้นก็เป็นฝ่ายหาเลี้ยงแม่วัยชรานั่นก็คือนางสำเนียงนำสันเทียอายุ หกสิบห้า ปีนะครับแต่ปัจจุบันนะครับแม่วัยชราก็ต้องเป็นฝ่ายที่เลี้ยงดูลูกนะครับก็ด้วยการเก็บขยะประทังชีวิตและดูแลลูกที่อยู่ในสภาพที่ป่วยนะครับจากสภาพชีวิตที่มีความเป็นอยู่ที่ลำบากเพราะว่าที่บ้านนั้นมีฐานะยากจนที่พักนั้นก็มีสภาพทรุดโทรมนะครับพอฝนตกหนักน้ำก็จะรั่วไหลนองเต็มบ้านกระทั่งได้รับความช่วยเหลือจากหลายองค์กรที่เข้ามาช่วยทั้งกาชาดเชียงใหม่และเทศบาลนครเชียงใหม่รวมไปถึงโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีการรับตัวไปรักษาอย่างถูกวิธีแล้วครับ
เรื่อยๆนะครับ
เรื่อยๆอยู่
นะครับ
อันนี้น้ำหนักกี่โลครับ
เอ่อคร่าวๆ ที่เขาบอกอะครับสามร้อยกิโลแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองไปชั่งอีกที เพราะว่าผมว่าก็อาจไม่รู้จะ
แล้วจะ ดูแลรักษายังไงครับ
ก็เดี๋ยวต้องไปอ่าเหมือนกับประเมินเบื้องต้นก่อนว่าเขามีภาวะผิดปกติ ด้านฮอร์โมนหรือว่าอ่าผลเลือดหรือว่าโรคแทรกซ้อนโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยว่ามีอะไรไหม
เนื่องในวันนี้นะครับเป็นวันครบรอบวันประกันชีวิตแห่งชาตินะครับก็มีหลากหลายหน่วยงานเข้าร่วมกิจกรรมทางเลือกของผู้ประกันตนกันเป็นจำนวนมากครับ ที่บริเวณชั้น จี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตก็ได้มีกลุ่มบริษัทประกันชีวิตเดินทางมาร่วมงานวันประกันชีวิตแห่งชาติซึ่งก็เดินถือป้ายร่วมกิจกรรมส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยโดยมีบริษัทประกันภัยนำเสนอผลงานออกบูธโครงการเด่นกิจกรรมดีที่น่าสนใจรวมถึงการให้ความรู้และการแจกเอกสารแนะนำให้ประชาชนประกันชีวิตอย่างถูกต้องก็มีประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากนะครับงานดังกล่าวก็มีบริษัทร่วมงานนำเสนอโครงการเช่นบริษัทวิริยะประกันภัยเมืองไทยประกันชีวิตกรุงไทยแอปซ่ากรุงเทพประกันชีวิตและอีกหลายบริษัทนะครับแล้วก็รวมไปถึงโรงพยาบาลเชียงใหม่รามและโรงพยาบาลลานาที่จะเป็นทางเลือกของผู้ประกันตนครับ ทางมหาวิทยาลัยนอร์ทนะครับก็ได้ระดมหลายภาคส่วนในการที่จะฟื้นฟูบ้านถวายให้เป็นศูนย์กลางศิลปะที่มีเอกลักษณ์ครับ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ดรวิวัฒน์เศรษฐช่วยนะครับที่ปรึกษาอธิการบดีมหาวิทยาลัยนอร์ทก็ได้แถลงถึงโครงการฟื้นฟูหมู่บ้านถวายซึ่งก็เป็นการศึกษาวิจัยเชิงลึกที่ครอบคลุมไปถึงความเป็นมาในชีวิตความเป็นอยู่นะครับรวมไปถึงทางออกในการแก้ไขปัญหาต่างๆของหมู่บ้านถวายที่กำลังเผชิญอยู่ที่ต้องช่วยกันส่งเสริมพัฒนาชุมชนในท้องที่และต้องการเพิ่มทักษะให้กับนักศึกษาในการทำงานร่วมกับนักศึกษานานาชาตินะครับนอกจากนี้ก็ได้มีการปลูกจิตสำนึกให้ควรตระหนักว่าหมู่บ้านถวายนั้นเป็นศูนย์กลางทางศิลปะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหากไม่มีการอนุรักษ์เอาไว้นะครับช่างแกะสลักฝีมือดีก็อาจจะย้ายไปผลิตงานที่อื่นและหากไม่ช่วยกันอนุรักษ์ศิลปะอันโดดเด่นเหล่านี้ก็จะสูญเสียไปนะครับจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องช่วยกันส่งเสริมให้ผู้ผลิตผลงานแกะสลักนั้นนำผลงานแกะสลักอันสวยงามออกมาโชว์สู่สายตาตลาดโลกและอยู่คู่เมืองเชียงใหม่ตลอดไปครับ ทางผู้กำกับกลุ่มงานจราจรจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็บอกว่าภายหลังจากที่มีการบังคับใช้มาตรการห้าจอมนะครับผ่านไปสองสัปดาห์ปรากฏว่าตอนนี้นะครับก็พบสถิติจอมล้ำมากที่สุดครับ ผ่านไปสองสัปดาห์แล้วนะครับหลังจากที่มีการบังคับใช้มาตรการกฎห้าจอมนะครับประชาชนผู้สัญจรไปมาก็เริ่มปรับทำความเข้าใจกับมาตรการห้าจอมและมีวินัยทางการจราจรเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนที่บริเวณสี่แยกสนามบินเชียงใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดในการที่กวดขันวินัยห้าจอม ซึ่งมีการจราจรอย่างคับคั่งและมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจังหวัดเชียงใหม่มายืนตรวจจับรถที่กระทำความผิดนะครับก็ยังพบว่ามีการกระทำผิดจอมล้ำอยู่ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ดำเนินการออกใบสั่งตามที่ได้กำหนดเอาไว้ ทางพันตำรวจเอกสิทธิชัยธนันชัยผู้กำกับกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่าในห้วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาสามารถจับกลุ่มผู้กระทำผิดห้าจอมได้ทั้งหมดสามจุดคือสี่แยกศาลเด็กสี่แยกลินคำและสี่แยกสนามบินนะครับซึ่งก็มีจำนวนกว่า หนึ่งพันสองร้อย รายแต่ในช่วงแรกนะครับจะเน้นการประชาสัมพันธ์และแจ้งให้ทราบหลังจากผ่านเข้าสัปดาห์ที่สามนะครับก็พบว่าประชาชนนั้นมีความเข้าใจในระเบียบวินัยในการขับขี่นะครับบริเวณตามสี่แยกต่างๆและในอนาคตก็จะมีการขยายไปตามแยกต่างๆต่อไปให้ครอบคลุมทั้งเมืองเชียงใหม่ครับ
เท่าที่รวบรวมสถิตินะครับก็มีทั้งหมดอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าท่านนะครับที่ถูกกวดขันไปตั้งแต่เราเริ่มดำเนินการมาครับ หลังจากนี้นะครับ แยกต้นแบบสามารถได้ผลดีนะครับแล้วก็มีผู้ที่ปฏิบัติตามเพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็จะขยับขยายไปยังแยกอื่นๆต่อไปนะครับ ตั้งแต่เรามีมาตรการอันนี้ ห้าจอมออกมานะครับในช่วงแรกๆมีการประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องประชาชนก็มีบางส่วนก็มีการปรับตัวนะครับเท่าที่ติดตามนะครับบางส่วนก็ยังไม่เข้าใจนะครับหลังจากเราได้ประชาสัมพันธ์ช่วงหนึ่งเนี่ยถือว่าเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างอย่างดีมากครับ
ข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง สิบเก้า แห่งนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนและเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามูลดอนุมูลอิสระส่วนเกินและยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับก็เป็นสองผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลีนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ทางสถานีโทรทัศน์ แอล ซี Cable ที วี ช่อง สิบเก้า แห่งนี้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับหากพลาดชมสามารถไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook slash แอล ซี เชียงใหม่วันนี้เราจะทิ้งท้ายกันด้วยภาพความไร้เดียงสาและความน่ารักของเด็กๆนะครับจะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวติดตามกันครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs>